สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ กลับมาเจอกับโบใน EP นี้นะคะ โบจะพาทุกท่านค่ะ มาชมคอนโดมิเนียมกันบ้างค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่นี่แล้วกับคอนโดมิเนียมที่มีชื่อว่าเซอราโน่พระราม 2 ค่ะสำหรับที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 2 ค่ะ อยู่หลังเซ็นทรัลพระราม 2 เดินทางได้อย่างง่ายเลยค่ะ และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย เริ่มต้นจากการเดินทางก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ อยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนถึง 2 เส้นทางด้วยกันค่ะ ทั้งจุดขึ้นทางด่วนพระราม 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นจุดขึ้นทางด่วนค่ะ ด้านหลังที่เป็นถนนกาญจนาภิเษกอีกด้วยค่ะ และสำหรับโดยรอบคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังเซ็นทรัลพระราม 2 หรือว่าอยู่ใกล้นะคะกับบิ๊กซีพระราม 2 ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ อย่างโรงพยาบาลนครธนนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าในห้องนั้นจะเป็นยังไง ตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้โบก็อยู่ที่หน้าห้องนี้แล้วค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ที่อาคาร B ชั้น 8 ค่ะ ห้องเลขที่ 45/439 ค่ะ ในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาในห้องนี้นะคะ ที่นี่ค่ะจะเป็นอาคารห้องชุดนะคะ จะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็มีครัวพร้อมกับ 1 ห้องน้ำเดินเข้ามาปุ๊บนะคะ เปิดประตูมาเราจะเจอกับ 1 โซนของเราก่อนเลยค่ะ ตรงนี้เขาจะมีการ built-in นะคะ ซึ่งจะเป็นชั้นวาง มีตู้รองเท้าให้คุณสามารถเก็บรองเท้า แล้วก็มีชั้นวางเอาไว้โชว์ของหรือว่าวางของสะสมของคุณก็ได้ค่ะและที่ติดกันบริเวณฝั่งขวามือที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนครัวค่ะ เรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ครัวไว้ให้แล้ว และที่ติดกันเลยค่ะ ยังมีพื้นที่เหลือๆ ให้คุณได้วางโต๊ะกินข้าว หรือว่าโต๊ะรับประทานอาหารแบบนี้ อยู่แบบคอนโดมิเนียม วางโต๊ะแบบเล็กๆ แบบนี้ สามารถนั่งรับประทานอาหารกันได้อีกด้วยค่ะ ส่วนมุมนี้ค่ะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าเป็นมุมนั่งเล่น ซึ่งเราจะมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นชั้นวางทีวี และก็มีตู้โชว์อยู่ด้านบนค่ะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ให้มากับตัวห้องเลยก็คือโซฟานะคะ ให้คุณเนี่ยสามารถนั่งชมทีวี หรือว่านะคะใครที่ชอบนั่งทำงานนะคะ มุมนี้ก็เหมาะเหมือนกันค่ะ และที่ติดกันก็คือจะเป็นส่วนของระเบียงห้อง ระเบียงห้องที่นี่นะคะ ก็จะมีพื้นที่ให้คุณสามารถตากผ้า หรือว่าเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนของที่นี่นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ มีเตียงที่นอนนะคะ มีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ที่ built-in มาให้เรียบร้อยเลยค่ะ และที่ติดกันนะคะ เราก็มี built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มอบให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณมาแบบตัวเปล่าได้เลย เข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครัน และในห้องนอนแห่งนี้ก็มี 1 ห้องน้ำค่ะ ซึ่งด้านในห้องน้ำเราก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดเซอราโน่พระราม 2 เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลพระราม 2 ขับตรงไปประมาณ 500 เมตร เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าซอยพระราม 2 ซอย 50 ขับตามทางต่อไปอีก 2.3 กิโลเมตร เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าพระรามที่ 2 ซอย 54 ขับตรงต่อไปอีก 160 เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันคะ ปรบมือแบบนี้เพราะว่าที่นี่ถูกใจโบ และถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะเซราโนพระราม 2 แห่งนี้ค่ะ เรียกว่าด้านในคอนโดมิเนียมแห่งนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ และก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันด้วยค่ะ มีทั้งฟิตเนสนะคะ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ด้วย ใครที่ชม EP นี้แล้วอยากจะเป็นเจ้าของห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้ค่ะ สามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้ หรือว่านัดชมสถานที่จริงได้ใน Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเราไม่ได้มีแค่เซราโนพระราม 2 ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เรายังมีอีกหลากหลายโครงการให้คุณเลือกเป็นเจ้าของได้กับทรัพย์มือ 2 สภาพนางฟ้าค่ะ และใครที่มีปัญหาเรื่องสินเชื่อ อยากจะลองปรึกษาปัญหาเรื่องสินเชื่อ หรือว่าอยากจะลองยื่นสินเชื่อ เรามีบริการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน EP หน้าอยากจะให้โบพาไปชมบ้านที่ไหน พิมพ์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลากันแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ